ยุคนี้มีเรื่องหนึ่งที่สะท้อนความเปราะบางของสันติภาพภูมิภาคอย่างชัดเจน รายการข่าวเดือดของเราได้ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง นั่นคือสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งได้บานปลายแปรเป็นความรุนแรงระดับภูมิภาค เมื่อวันที่ 24 ถึง 26 กรกฎาคม 2568 ช่วงเวลานครนิวยอร์ก เหตุการณ์นี้ร้อนแรงถึงขนาดที่ไทยต้องส่งทูตประจำ UN ขึ้นชี้แจงต่อที่ประชุมปิดของ UN Security Council หรือ UNSC ปมดินแดนไตรมาสมรกตและวัดพระวิหาร รากเหง้าของข้อพิพาทมาจากการแบ่งเขตชายแดนที่ยังเป็นปมระหว่างชาติสทันติมายาวนาน รวมถึงพันธกรณีจากปีคศ 1907 และคำตัดสินของศาลระหว่างประเทศเกี่ยวกับปราสาทพระวิหารในปี 1962 แม้จะมีองค์ประกอบประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมร่วม แต่การเจรจามักถูกแทรกด้วยความหวาดระแวง และแรงผลักทางการเมืองสากล เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 กองทัพไทยเปิดเผยว่าทหารลาดตระเวนประสบเหตุเหยียบทุ่น PMN 2 ซึ่งระบุว่าเป็นทุ่นใหม่ที่ไม่เคยพบมาก่อนในพื้นที่ ที่ก่อนหน้านี้เคยถูกพิจารณาว่าปลอดภัยแล้ว จุดนี้จุดชนวนความรุนแรงใหม่ และไทยได้ตัดสินใจปิดด่านชายแดนหลายแห่งทันที เหตุการณ์ที่ทำให้ชายแดนลุกเป็นไฟ วัน 24 เกิดการปะทะใน 6-14 จุดชายแดน พร้อมการยิงปืนใหญ่ BM-21 และลูกระเบิด ใส่โรงพยาบาลและชุมชนพลเรือนในจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ไทยรายงานผู้เสียชีวิต 14 ราย รวมพลเรือนและทหาร และมีผู้บาดเจ็บอีกหลายสิบคน ส่วนกัมพูชาระบุว่ามีผู้เสียชีวิต 1 ราย และผู้พลัดถิ่นหลายพันคน ไทยตอบโต้ด้วยอากาศยาน และแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ กองทัพไทยส่งเครื่อง F-16 เข้าโจมตีฐานทหารกัมพูชา พร้อมปฏิบัติการยุทธบดิน เพื่อยับยั้งการรุกรานอย่างเข้มข้น สำนักงานต่างประเทศไทยออกแถลงการณ์ผ่านทูตประจำ UN ว่า ไทยใช้สิทธิการป้องกันตัวตามมาตรา 51 ของกฎบัตร UN อย่างเหมาะสม โดยยืนยันว่าไม่ได้สาดกระสุนใกล้วัดพระวิหาร ห่างอย่างน้อย 2 กิโลเมตร เพื่อคงหลักความสมเหตุสมผล ความจำเป็น และความระมัดระวังทางการทหาร ในห้องประชุม UNSC ทูตไทยลั่นเสียงดังสู่ประชาคมโลก เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมนิวยอร์ก นายเชิดชาย ชัยวิทย์ เอกอัครราชทูตไทยต่อ UN กล่าวในที่ประชุมปิด UNSC ว่า เชื่อว่ากัมพูชาโจมตีโดยไม่มีการยั่วยุ สร้างความเสียหายแก่ชีวิตและโครงสร้างพื้นฐานพลเรือน เอกอัครราชทูตกัมพูชาตอบรับข้อเสนอให้หยุดยิงทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข และยืนยันว่ากัมพูชาก็ต้องการทางออกโดยสันติวิธีเช่นกัน ด้านวิชาการไทยระบุว่า กัมพูชายังพยายามโยงเรื่องนี้สู่เวทีนานาชาติ เพื่อประโยชน์ทางการเมือง และไทยมั่นใจในข้อมูลและหลักฐานที่นำเสนอ ผลกระทบจริงต่อประชาชนมวลมหาประชาคมไร้ที่พึ่ง การสู้รบสร้างวิกฤตมนุษยธรรมทันที ไทยอพยพคนกว่า 100,000 คน และกัมพูชาระบุอีกหลายหมื่นคนที่หลบหนีในออดดาเมนเช province โครงสร้างพื้นฐาน โรงพยาบาล ตลาด บ้านเรือน ประสบความเสียหายอย่างหนัก ขณะที่เด็ก พลเรือนรวมถึงทหารล้มตายรวมกว่า 30 คน และบาดเจ็บอีกหลายสิบราย บทบาทของนานาชาติและปฏิกิริยาทางภูมิรัฐศาสตร์ UN Secretary General และสมาชิก UNSC เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายลดความรุนแรง และเปิดทางเจรจาอย่างสันติ อาเซียนโดยมาเลเซียในฐานะประธานเสนอเป็นตัวกลางเจรจา แม้ไทยระบุว่าพร้อมเจรจาทวิภาคี แต่ไม่ต้องการผู้เจรจาอื่น ประเทศมหาอำนาจอาทิสหรัฐ จีน ฝรั่งเศส EU เรียกร้องให้ใช้สติยุติการสู้รบ และให้ความสำคัญต่อการปกป้องพลเรือนอย่างเร่งด่วน เสียงสะท้อนเบื้องหลังนักวิชาการไทยมองว่าฝ่ายกัมพูชาพยายามปูมูลลวดลายสร้างข้อพิพาทเพื่อเรียกความสนใจจากนานาชาติ และใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในเวทีโลก ขณะที่สื่อต่างประเทศเช่น Guardian AP Reuters รายงานอย่างละเอียดว่า ความขัดแย้งครั้งนี้ถือเป็นวิกฤตหนักสุดในรอบกว่า 10 ปี ใต้ผิวสงคราม ปัจจัยลับที่อาจอยู่เบื้องหลัง เกมการเมืองภายในของกัมพูชา นักวิเคราะห์ต่างประเทศบางคนตั้งข้อสังเกตว่าการกระทำของกัมพูชาอาจไม่ใช่แค่เรื่องชายแดนเท่านั้น แต่ยังโยงไปถึงเกมอำนาจภายในของกลุ่มการเมืองกัมพูชา ซึ่งอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายอำนาจ หลังฮุนเซนส่งต่ออำนาจให้ลูกชาย มีความเป็นไปได้ว่าการยั่วยุไทยและดึงเรื่องขึ้นสู่เวทีโลกอาจใช้เป็นข้ออ้างทางการเมือง เพื่อรวมความเป็นหนึ่งในประเทศ ปั่นกระแสรักชาติและกลบแนวข่าวความขัดแย้งภายในประเทศ ขณะเดียวกันกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงในอาเซียนยังมองว่า จีนมีบทบาทแฝงในการหนุนหลังบางส่วนของกัมพูชา ซึ่งสัมพันธ์กับการสร้างฐานทัพเรือในสีหนุวิลและแนวนโยบาย Belt and Road ไทยจึงตกอยู่ในจุดสมดุลใหม่ของภูมิรัฐศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ต้องระมัดระวังไม่ให้เหตุการณ์ชายแดน ลุกลามเป็นประเด็นยุทธศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจ ผู้เชี่ยวชาญเสนอว่า ไทยควรเดินหน้าเสนอเจรจาทวิภาคีแบบไม่เป็นทางการกับกัมพูชา และเสนอให้มีช่องเจรจาสงบศึก ระหว่างผู้บัญชาการทหารระดับภาคโดยตรง ใช้กลไก JBC ที่เคยหยุดใช้ไปนาน กลับมาเป็นพื้นที่พูดคุยและฟื้นความไว้ใจในระยะยาว ควรเปิดทางให้องค์กรสิทธิมนุษยชน องค์การสหประชาชาติ และ NGO ด้านมนุษยธรรม เข้าพื้นที่ชายแดนเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัย ช่วยฟื้นฟูภาพลักษณ์ของไทยในสายตาประชาคมโลกว่า แม้ถูกรุกราน แต่ยังยึดหลักมนุษยธรรมอย่างมั่นคง เสียงระเบิดเมื่อวานทำให้บ้านฉันพังทั้งหลัง ลูกสาว 4 ขวบ ร้องไห้จนหมดเสียง แต่เราก็ต้องหนีต่อไปคำให้สัมภาษณ์จากผู้ลี้ภัยในจังหวัดศรีสะเกษ นี่ไม่ใช่แค่สงครามของทหาร แต่นี่คือสงครามที่ทำร้ายคนธรรมดา บ้านพัง ฟาร์มหาย โรงเรียนต้องหยุดเรียน สิ่งเหล่านี้คือราคาแห่งสงครามที่ไม่มีใครอยากจ่าย เสียงจากผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นว่า การที่ไทยรีบขึ้นเวที UNSC และใช้ช่องทางอนุสัญญาออตตาวา แสดงว่าไทยไม่ได้ต้องการขยายสงคราม แต่กำลังใช้เครื่องมือทางการทูตอย่างมีชั้นเชิง และต้องการสร้างฉันทามติของโลก เพื่อตอบโต้ในแบบนานาชาติ ไม่ใช่แค่เอาปืนไปแลกปืน ฝั่งกัมพูชาผังทุ่นแบบใหม่ในเขตที่เคยปลอดภัย นั่นคือการละเมิดอย่างชัดเจน อาวุธที่ไม่มีตา มันไม่แยกว่าคือใคร มันทำร้ายทั้งคนดีและคนร้าย เหยียบก็พิการ เหยียบก็ขาดขา นี่คืออาชญากรรมสงครามชัดๆ การที่ไทยออกมาแถลงทันทีทั้งในระดับ UN และเวทีทวิภาคี สื่อถึงความพร้อมในการยืนหยัดอย่างมั่นคง และมีเหตุผล แต่ในอีกด้านหนึ่ง หากไทยใช้แต่กำลังทหาร โดยละเลยการฟื้นฟูและเยียวยาประชาชนชายแดน ก็จะทำให้สงครามนี้ไม่มีผู้ชนะ ใครคือผู้ชนะในสงครามนี้ คำตอบง่ายๆ คือไม่มีใครชนะ มีแต่ผู้แพ้ร่วมก็คือพลเรือนทั้งสองฝั่ง บ้านถูกเผา ทหารล้มตาย เด็กต้องกำพร้า โรงพยาบาลกลายเป็นซาก สงครามไม่มีใครชนะจริง นี่คือความจริงที่มนุษย์เรียนรู้มานับพันปี และเรากำลังเห็นมันซ้ำอีกครั้งบนแผ่นดินไทย และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวเดือดนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่กับประเด็นร้อนครั้งหน้า สวัสดี